นี่ครับผมตอนนี้ไหว้ครูเสร็จแล้ว แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่มีข้าวกินนะครับ แต่เจ้าภาพเขาฉุกละหุกไปหมดเขาเขาเปลี่ยนแผนกันวุ่นเลยนะครับจริงๆแล้วจะนัดเราที่บ้านเนาะแต่ว่าที่บ้านไม่สะดวกรับแขกนะเขาบอกว่าที่แคบก็เลยให้มาเจอกันที่วัด ที่วัดก็ไม่มีข้าวกิน เดี๋ยวจะส่งทีมส่งทีมม้าเร็วไปหาอะไรกินหน่อย เนาะเอาไปไปซื้อของแล้วก็ออกตังค์ให้ด้วยนะ เอา
ไม่ได้เอาตังค์มา เราไปเดินเล่นเฉยๆก็พอมั้ง หนูไม่ได้เอาตังค์มา
<laughs>
ไปเดินเล่นเฉยๆก็พอ
ให้แค่สิบห้านาทีนะ
เงิน
ให้แค่สิบห้านาที
เงิน
กี่ร้อยดีวะ
ซื้ออะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะเท่าไหร่
คนละบาทเหรอ
เอาแค่นี้พอ
คนละหนึ่งบาทนี่
เอาไปสองร้อยก่อน สามร้อยก่อนนะ ซื้อซื้ออะไรลองท้องเหมือนพวกยูโรพวกขนมอะไรที่มันหนักๆหน่อยอ่ะ เออนี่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 โอเค เดี๋ยวให้แอมไปเหมือนคราวที่แล้ว วัดอะไรนะวัดอะไรนะโคตรชุลมุนเลยวัดวังประดูที่ที่ไปเข้าห้องน้ำอ่ะที่ขอไปเข้าห้องน้ำอ่ะ โอ้โหตายแล้วมือคีย์บอร์ดก็ไม่อยู่ทำไงวะเอ้ยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยจะรออะไรเล่นเลย ตายมือคีย์บอร์ดไม่อยู่ไม่รู้จะบอกเขาว่าไงดีเพราะว่าเพราะว่าเรารอมาตั้งนานใช่ไหมเราก็รอมาตั้งนานเลยว่าเมื่อไหร่เขาจะให้เล่นพอใกล้เวลาเล่นเราไปเข้าห้องน้ำ เออ <laughs> ก็ไม่รู้จะแก้ตัวว่าไงดีนะ อ่าถ่ายได้ถ่ายได้มา โอเค เอาละเอาละเอออาละวาดแล้วตอนนี้ ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ After Work ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวได้เอา After Work ลงช่องหลักเหมือนเดิม <laughs> ครับผมตอนนี้เลิกงานแล้วครับกำลังจะกลับกันแล้วนะพี่ๆพอดีพี่ๆเขาพี่ๆเจ้าภาพเขามาขอถ่ายรูปด้วยนะครับยินดีมากเลยนะครับยินดีมาก นะแต่ว่าต้องรักษาระยะห่าง social distancing นิดนึงเนาะพี่ๆนะ ตอนนี้ถ่ายย้อนแสงนะโอ้โหพระอาทิตย์วันนี้
เต็มดวง
สุดสุดสุดจริง พระอาทิตย์วันนี้สุดมากนะครับ เจิดจรัสตั้งแต่หกโมงเช้าอะ ตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงมีแต่ทวีคูณความแรงขึ้นเรื่อยๆที่นี่วัดจุกกระเชอนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็ เล่นด้วยการรักษาระยะห่างอยู่ตลอดนะครับเวลาที่ชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาเต้นนะก็เต้นไปนะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาน่ารักมากนะเขาเขาพยายามจะเว้นระยะห่างกันเรื่อยๆเขาไม่เต้นเบียดกันนะครับ ปกติเวลาที่เราไปงานนี้จะเต้นแบบเบียดกันแทบจะไซส์ซอกคอกันเลย แต่ว่าวันนี้ชาวบ้านก็เต้นแบบ social distancing เต้นแบบ new normal <laughs> พวกเราแตรวงก็เล่นแบบ new normal เหมือนกันนะครับ ว้าว ได้อยู่นะได้อยู่นะฮะแม่จะได้กล้องหันไม่ทันถ้าเป็นถ้าเป็น GoPro นี่ควับไปแล้ว เออ นะก็แตรวงของเราวันนี้ก็เล่นเล่นแบบเว้นระยะห่างไว้นะปกติถ้าคนมาดันดันมาเต้นข้างหน้าเนี่ยเราจะดันดันต่อดันต่อถ้าเกิดมันช้าเกินไปนะเราจะดัน แต่วันนี้เราต้องหยุดนะครับจนกว่าเขาจะเดินเองนะ <laughs> จะไม่ดันนะครับ ลองไปดูที่คลิปคลิปหลักได้นะครับคลิปแห่ได้ เราจะไม่เดินเลยนะก็หยุดเลยหยุดเว้นระยะห่างอย่างเดียวเลยวันนี้ เก็บบุหรี่เข้าซองดูโอ้ เอาเหล้าเหล้ากินไปเข้าปากไป เออ <laughs> อ่ามามา
ซื้อ iPhone X ดีกว่า
เดี๋ยวครูเอาเหล้าไป ไอโฟนอะไรอีกไม่สงสารพ่อแม่บ้างเหรอ
ดีมากดีมาก
ฮะ ไม่สงสารพ่อแม่บ้างเหรอเนี่ยพ่อแม่ทำงานได้กว่ากว่าจะทำ
ก็ซื้อเองดิ
โอ้โห ซื้อเองแล้วเอาตังค์มาจากไหน
นี่ไงเก็บเงินเอา
โอ้โหสุดยอดไหม ได้ได้ได้คนเราต้องมีเป้าหมายเนาะหญิงนะ
นะเห็นไหมเมื่อกี้คุณยังด่าหนูอยู่เลย
เอาเอาได้อยู่ต้องชื่นชมไงไอความคิดดีก็ชื่นชม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีสายสายร้อยคอเป็นลูกปัดแบบนี้วะโอ้โห
ซื้อมาค่ะ
โคตรแจ่มอะ
โอ๊ยทำร้าย
อะไร
เมื่อกี้ที่หนูอยู่เลยอะ
รถ เอาดอก
เอาเอาเอา จะเอายังไง
เฮ้ยอ่ะละละทุกคนดูนะคะ ทุกคนดู
กล้องไม่เห็นเรากล้องเล็ก
โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้หญิงเป็นคนแกล้งนะมันไอ้หญิงมันเริ่มก่อน
ไม่ใช่
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนก็เห็น
อืม ทำเสียงอ่อนๆหน่อย
ทุกคนค่ะช่วยหนูด้วยค่ะ
เมื่อกี้เขาจับหูแบบนี้แล้วก็อย่างเงี้ยอะไรหนูอะ
ใช่โทรศัพท์แอมเกมเยอะมาก
พี่แลดูเหงามากอะหนูว่า
ก็สองร้อยห้าสิบหกกิกอะใช้ไงให้มันเหลือเฟือ
ป๊าดสองห้าหกเลยเหรอ โอ้โห
ผมมียังทีได้ยังเยอะ
สุดยอด
ผมยังแค่สามสิบสอง
iPhone อะไรนะ iPhone อะไรนะ
X ค่ะ
iPhone X X นี่คืออะไร
X-Men X นี่คือสิบค่ะ
ไอ iPhone X กับหนังนี่เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ
คืออะไรเหรอคะ ไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมอ๋อ
X-Men ไง X-Men
อ๋อ X-Men
ครับ นำบัตรเอ้ยนำบัตรหน่อยอยู่อยู่ในนั้นน่ะมีอยู่อยู่ในกล่องเอามา อ๋อ iPhone อันนี้ iPhone X คือ iPhone สิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
iPhone สิบ สองห้าหกกิกหู แบบนี้ถ่ายรูปเป็นเป็นแสนแสนรูป
ใช่ เยอะมากครูเยอะมาก
แต่ใครจะโง่ขนาดไม่ลบรูปทิ้งนะ ถ่ายทิ้งถ่ายทิ้งอ้าวแล้วนี่ของใครเนี่ย แก้มโอ้แต่ละคนนี่
อันนี้สิบสอง
บ้านรวยบ้านรวย โอ้วัดนี้เขาแบบเขาเจริญเจริญมากเลยอ่ะ เนี่ยเขาเรียกวัดเจริญแบบเนี้ย เนี่ย แต่ว่าคุณหมูไม่ได้บอกว่าวัดป่าไม่ดีนะ <laughs> หมายถึงว่าเขาสถานที่เขาดูสะอาดสะอ้าน ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ วัดอบจใช่ไหม เออพี่ตะวันบอกวัดอบจ ก็ทำให้คุณหมูนึกถึงโรงเรียนอบจอะไรเงี้ย ถ้าโรงเรียนไหนสังกัดอบจเนี่ยเขาจะดูเจริญเจริญหน่อย นะแต่ถ้าโรงเรียนไหนสังกัดสบทธรรมดาเนี่ยกระทรวงธรรมดาเนี่ยแบบ นะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยยิงยิงยิง โอ้อย่าไปหาเรื่องผู้ชายไม่เอาลูก
หาเรื่องอะไร
เราเป็นผู้หญิง
หาเรื่องเขาเลย
เราเป็นผู้หญิงลูกเรา อย่าห้าวอย่าห้าว หิวกินข้าวห้าวกิน <laughs> วันนี้เราปิดอ่า ปิดไอ้นี่มาอย่างดีเลยนะครับนี่ เขาเรียกปิดอะไรวะเนี่ย ปิดผ้าใบมาอย่างดีเลยเพราะว่ามันหนาวนะครับเช้าๆมันหนาว ก็เลยปิดผ้าใบให้ เออ กันไม่ได้กันเออไม่ได้กันลมนะกันตำรวจนะครับผม ปิดไว้เวลาผ่านด่านนะไม่ให้เขารู้ว่าเรามาเยอะ <laughs> เออเขาจะดูใบขอผ่านทางนะครับ เออจริงๆแล้วเราไม่มีใบผ่านทางให้เขาดูนะ เอาสิ ไปให้บริการเขาหน่อย อุโมงค์ไหนวะ
อุโมงค์กอง
อ๋อ ฝั่งนี้ช้างฝั่งนี้ นี่ไอ ไอช้างน้ำทั้งสองตัว
อะไรหนูไม่เกี่ยวเลย ไอหญิงมึงอะทำให้คนโดนด่า
ซ่อนผ้าหน่อยเอาผ้าเข้าไปข้างในนู่น เออยังใช้ผ้ารองก็ได้เนี่ย เอออย่าให้มันมาอุยุอุยะข้างนอกดูดูแล้วลกตาไงไม่รู้ เออซ่อนผ้าไว้เอาเข้าไปเอาเข้าไปให้มิดเพลงนั่นแหละ อะไรอะลิเดี๋ยวเอาข้าวต้มมาแปะเอาขี้มูกมาแปะนี่ทำไม
ไม่มันเป็นกาวอะไรสักอย่างอะ
เอาออก
ขี้มูกขาวจั๊วเลย
ไม่ใช่
เนี่ยมันเป็นอะไรสักอย่าง
เออเออเอาออกไม่ใช่ขี้มูกหรอก
หญิงบูลลี่เหรอ
ไอ้หญิงแม่งเฮ้ยเราลุมกระทืบไปหญิงไหม
เออ
เออ
ก็ให้มันเข้าไปข้างใน นี่ไงครูคะครูเล่นผิดบ้านหนูไม่ได้ไปทางนี้
ไปทางไหน
นั่นบ้านของไอ้หญิงค่ะ
บ้านไอ้หญิง
ทางไปเมรุทางไปบ้าน ไม่มันเขียนทางไปบ้านหญิง
บ้านไอ้หญิง
เออ นี่ไงดูดิต้องสองป้ายอ่านไม่ถูกนี่คือไปไม่ถูกนะบ้านหญิงเดินทางไปบ้านหญิงเออเดินทางไปบ้านหญิง
เออ
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ
ตลอดแหละ จริงแต่ละรูปที่แบบ
เก็บคนทำงานอยู่
เฮ้ย ก็คนเขาเต็มเต็มที่กับงานอ่ะหน้าก็จะหลุดตลอด
มีกล้องนะกล้องถ่ายอยู่นะ
ไม่มีเขาไม่เห็นกู
หญิงหญิงชอบล่าสัตว์เหรอลูกหญิงชอบล่าสัตว์เหรอลูก
ทำไมคะ
พานจัง พานไปทั่วเลยตอนนี้เออดูดิ
บอกแล้ว
เออ
สาระกล้องทำเป็น
นี่ไม่เน่เน่ไม่จริงเก่งเป๋
โอ้ยเจ้า
งงงง
เออเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะแน่ชี้ร้าย
โอ้ยโอ้ยชี้ครูใช่ไหม เมื่อกี้ชี้ครูใช่ไหม
ไม่ใช่ชี้กล้อง
อ่า น่ะก็แปลว่าชี้คนดู เนี่ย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 นะ
เฮ้ยเขาบอกชี้ถ้าชี้ครูนะบาปนะเว้ยต้องเอานิ้วจิ้มตูดแล้วก็มาดม
จะบอกว่าในกระเป๋า
วันนี้มาไม่เต็มทีมนะครับวันนี้ก็ มีคน เอาเอาเป็นเอาเป็นชุดเล็กๆมานะครับเอาเป็นชุดเล็กๆมานะเพื่อให้งานมันเดินต่อไปได้แล้วก็ให้มาสะดวกด้วยเพื่อให้เว้นระยะ ก็เรียกเพื่อให้เว้นระยะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่อยากเอาเครื่องเป่ามาเยอะนะครับ อ่าวันนี้ตัดเครื่องเป่าไปสามตัวเลย เอาเอาเฉพาะหลักๆมาพอนะไม่อยากเอาเครื่องเป่ามาเยอะเพราะว่าอ่ามันมันเสี่ยงนะครับเครื่องเป่านี่เสี่ยงที่สุดแล้ว อ่าก็เลยเอามาเครื่องเป่ามาแค่สี่ตัวมีพี่ตะวันมีปีเตอร์มีหญิง มีสิรินะครับสี่คน นะเครื่องแต่ว่า ครูว่าแค่ตะวันกับปีเตอร์นี่ก็อยู่แล้วคนอื่นไม่ต้องมาก็ได้ แค่ตะวันกับปีเตอร์สองคนนี้ลั่นแล้วนะเครื่องเป่า
ใครมันเอามือมาแหย่วะ
หญิงเป็นไรลูก
หญิงไม่สบาย
ใครเอามือมาแหย่หนูก็ไม่รู้เนี่ย
ใครไม่มีใครอยู่ตรงนั้นหมาที่ไหนจะไปอยู่ล่ะ
เออไม่หญิงไม่สบายจนเพลียแล้วอ่ะ
ไอ้สาบาน
ดูปากซิดเชียวดูดิดูดิหน้าซิด
ฝาก เออวันนี้ไม่ได้แต่งมาเหรอลูก
ไม่ได้แต่งค่ะ
โอ้
มาว่าคนอื่นมายุ่งมายุ่ง
นี่นี่คนหรือศพวะเนี่ย
โอ้โห แหม
เอาหน่อยเอาหน่อย นั่นไงเจ้าภาพกลับหมดแล้วเรายังมาเล่นกันอยู่ในวัดอยู่เลยเนี่ย สวยงามครับช่างพีครับ มันมันแก้ไม่ได้ มันต้องหาเหล็กมาดาม
สวยนะคะ เฮ้ยปากกาสวยมาก ก็อยากได้เป็นโซ่แบบนี้แต่ว่าเป็นดิจิตอล
อ่ะโอเค ขับรถกลับไหมวันนี้ เอาได้ไหม
ไม่ได้ถอยหลังค่ะไปนู่น
เออ ไปขึ้นรถขึ้นรถ อ่ะยังทะเลาะกันไม่จบอีกครับผม เอ้ยพวกเราล้างมือหน่อยไหมพวกเรา ล้างแอลกอฮอล์เจลหน่อยไหมเออ เฮ้ยเขาขึ้นรถกันแล้ว รู้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ มันก็ปั่นอยู่นั่นเลย อ่ะถือกล้องให้แป๊บ
เดี๋ยวอยากล้างมือบีบให้หน่อย
อ้าวไปไหนละ
ไปไม่ล้างมือไหมขึ้นรถครับ ขอล้างมือสกปรกอุณหภูมิด้วย
เฮ้ยเฮ้ยแอมแอม แอมแอมแอมเอาเอาที่วัดอุณหภูมิมาวัดหน่อยครูอยากรู้ว่าอากาศแบบนี้พวกเราจะอุณหภูมิเท่าไหร่ อ่า มาดูครับวันนี้ใครจะหัวร้อนที่สุดครับผม เดี๋ยวเรามาวัดกันเริ่มจากแอมก่อนเลย แอม สามสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ แอม สามสิบสี่จุดศูนย์ แก้มเกต สามสิบหกจุดสอง ครับ เฮ้ยใช่เหรอวะแอมสามสิบสี่ใช่ป่าวะ เออเท่าเดิม
เราต้องควรใจเย็น
สามสิบสี่ ของ พี่พี่เพลงครับ สามสิบหกจุดสาม ครับ
เฮ้ยเท่าเดิมเท่าเมื่อวาน
ใครใครเกินร้อยองศาไม่ให้ขึ้นรถนะ
นี่คนหรือจุดเดือดน้ำ
<laughs> โอ้สามสิบสี่จุดเจ็ดครับ พีครับ อ้าวเออเลย <laughs> ไอพีเกินร้อยแล้วเนี่ยพี่ ไม่พบค่ะ อ้าวเครื่องพังเลย
อ้าวถ้าแล้วเงี้ยหญิงจะเป็นไงน่ะ
แบตหมดหรือเปล่าคะ
โอ้ยงี้
อ้าว
เออแค่นั้นเราก็กดตรวจ
อ่า
error
เออเลยว่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยหัวไอพี
พี่ไม่มีสมองจริงว่ะ
เออ
มันเปิดยังไงอ่ะ
ตายแล้วฐานเก้าโวลต์
ในทานสี่เหลี่ยมนะครับ
อืมฐานเก้าโวลต์ จบนะครับ อุตส่าห์จะวัดว่าใครหัวร้อนซะหน่อย ยิงไอพีทีเดียวพังเลย <laughs> ก็ก็รู้รู้รู้กันนะครับทีนี้ว่าใครหัวร้อนสุดนะ <laughs> เอ้ยมาฟังอะไรตอนจะถ่ายคลิปนี่ โอเคเดี๋ยวจะกลับกันแล้วนะครับสำหรับคลิป After Work คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
dolly นะครับใช้ dolly ถอยถอยไปครับถอยไปถอยอีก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 บายบายพวกเราบายบายไหม
สูงด้วยค่ะ อีกค่ะอีกค่ะอีกค่ะอีก
ครับผม จะให้พี่กั้งขับรถใช่ไหมครับ
พี่ข้างโชว์ดิ วิชาที่เรียนมา
ของของนัดที่เขาของนัดที่เขา
น่าได้แล้วนะเมื่อกี้เห็นขึ้นละ
เฮ้ยใช่ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมือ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 
หญิงใส่แมสหน่อยดิเฮ้ย
หญิงใส่แมสหน่อยหญิง
เออนั่งใกล้อ่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์แอมหายอะใครเอาไป
ไม่ได้เอาไปค่ะ
เฮ้ยใช่ป่ะพวกเองเนี่ยนั่งใสสุดแล้ว
ผมไม่คนนึงอะเพราะเพราะว่าผมทำงานเพราะว่าผมทำงานผมทำงานตลอด
เนี่ยนั่งใสสุดแล้วเนี่ย
ใช่พี่กั้งอะ
เออ
จะสงสัยไงหนูก็ยังคุยคุยอยู่นี่คะ
เอาเหรอ ใครใครเอาไปวะ
ไอคนที่ทำเครื่องพังเมื่อกี้เอาไปเออเลอร์อะไรเอาไม่ได้ไม่
ใช่ค่ะ
<laughs> เอง
ใช่ไม่ใช่
แอมเจอไหม เจออยู่ไหน อ๋อน้องน้องเก็บรักษาไว้ให้โอ้ นึกว่าโดนแกล้งซะแล้ว
หนูไม่ได้เอาไปซ่อนนะคะ
เออเออเออ
ก็เก็บไว้กับตัวเอง
เออเออเออก็รู้อยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ใช่เห็นเกมเขียนเป็นคนอย่างเงี้ยหรอ
อุ้ยนี่นี่นี่เพิ่งเห็นครับนี่สิริเขาเป็นคนรอบคอบครับผม ที่ครูบอกว่าให้เขียนชื่อตอนนั้นนะสิริเขียนครับผมอ่า คนอื่นเขียนหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ครูบังคับให้เขียน